สวัสดีจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟเดินทางกลับบ้านนะจ๊ะ ก็มาดูรีวิวบรรยากาศนั่งรถไฟนะจ๊ะ
Årstaberg. Byte till Tvärbanan.
เรานั่งไปอีก สี่ป้ายนะจ๊ะ แล้วเราก็จะลงนะจ๊ะ
Stiger av.
ลงเสร็จเราก็ไปต่อรถบัสอีกนะจ๊ะ
Mind the gap between the train and the platform when you exit the train.
นี่จ้ะข้างในรถบัสพี่น้อง
Tåget fortsätter mot Tumba.
ช่วงกลางวันจะไม่ค่อยมีคนนะคะ ต้องรอช่วงบ่าย 3เขาเลิกงานกันแล้วรถไฟก็จะแน่นมาก เช้ามาก็นั่งรถไฟนะคะ พอจะกลับบ้านก็ต้องนั่งรถไฟกลับอีกแล้วนะคะ นี่จ้าพี่น้อง วิวสุด รถไฟอยู่ข้างบนนะคะ ทางก็อยู่ข้างล่างจ้ะ อากาศก็จะครึ้มๆมาอีกแล้ว แต่แดดก็ออกนะจ๊ะ วันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศวิวให้ดูนะจ๊ะ
Vad kan man gissa på då? Är den från så här 2012 typ?
จากสถานีโอสตาบาย
Det är 10 år gammal. Det är som min
ต่อไปก็แอนเคอร์
År. Men man säger
Nästa สถานีแอนเคอร์ นี่จ้า รีวิวบรรยากาศ วันนี้แดดออกนะจ๊ะ นี่เข้าอุโมงค์แล้วนะจ๊ะ วันนี้อากาศดีค่ะ แต่ตอนกลางคืนตอนเช้าสิอากาศหนาว ที่บ้านเขามีแต่ป่านะคะ นี่จ้า สภาพ
Nästa, Älvsjö, Stockholmsmässan. Byte till övriga pendeltågslinjer. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. Tåget fortsätter mot Tumba.
บ้านเขาก็ตึกลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ แต่ในเมืองจะสูงกว่านี้นะจ๊ะ ตึก มืดมาแล้วค่ะ นี่จ้า อีกสถานีหนึ่งนะจ๊ะ
Eller försök.
ของเราเหลืออีก2ป้ายนะจ๊ะ จ้า
Nej, jag vet inte. Jag bara tänkte så. Torbo Tumba. Mot Tumba.
ทุมบ้าทุมบ้าทุมบ้า
Mm.
ทำงานก็ต้องมีกระเป๋า สะพายหลังนะจ๊ะ พบน้ำ พบขนมปังมักกะ เอาไปกินที่ทำงาน เวลาหิว
Mm.
บางคนก็แบกลูกใส่หน้าอกนะจ๊ะ รถไฟเขาสะอาดนะจ๊ะ สะอาดสะอ้านกว้างใหญ่
Botkyrka.
พี่น้องจ๋า จบคลิปไว้ก่อนนะคะ เพียงแค่นี้นะจ๊ะ